สวัสดีครับท่านผู้ชม นะครับอามื้อนี้ ได้มีโอกาสมา เยี่ยมมาเบิงนะครับ โครงการบ้านพอเพียงของตำบลหนองสามสีเฮา นะครับที่ได้ทั้งเบิด อ่าสิบสองหลังนะครับในปีนี้ผมนายปัญญาหนองงอกนะครับตำแหน่งก็เป็น เลขา สภาองค์กรชุมชน ตำบลหนองสามสีเฮา นะครับ อามือนี้นะครับได้มีโอกาสมาแวะ มาเบิงมาเยี่ยมมายาม นะครับโครงการบ้านพอเพียงในหมู่ที่หนึ่งของเฮา นะครับ อ่าคือแม่หลุน บุญยอด อ่าบัดที่นี่ก็สิได้ ผ้า ชมผ้าเบิงไปเยี่ยมยาม ไปสัมผัสเพิ่น อ่าเชิญครับ อ่าตอนนี้ก็ได้มาบริเวณนะครับ ทั้งเฮือนอ่าคุณแม่หลุนบุญยอดนะครับที่เพิ่นได้ อ่าโครงการดีๆนะครับโครงการบ้านพอเพียง นะครับของจังหวัดอำนาจเจริญเฮาคุณแม่คนครับคุณแม่ครับสวัสดีครับ อ่ามื้อนี้ได้มาเยี่ยมชมนะครับ อ่าเฮือนคุณแม่เพิ่นกะซ่อมสร้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ดีใจนำคุณแม่เพิ่นนะครับที่ได้ มีโอกาสนะครับได้รับบ้านพอเพียง อ่าคุณแม่ชื่อว่าจังไหนน้อนะครับอ่าคุณแม่หยังนะครับแนะนำตัวจังหน่อยเด้อคุณแม่เด้อ
แม่หลุนบุญยอดจ้า
โอ้ ภูมิลำเนาอยู่ไสน้อแม่ครับ
แต่ก่อนน่ะอยู่กรุงเทพค่ะ
โอ้อยู่กรุงเทพเนาะแม่เนาะ
บ้าน พอแฟนมาเสียก็เลยมาอยู่มาเพิ่นมาเฮ็ดบ้านให้ก็เลยภูมิใจหลายค่ะ
เอออ่านได้ลูกจากคนน้อครับคุณแม่หลังจากอ่าคุณพ่อเพิ่นได้เสียจากคุณแม่ไปครับ
ได้สามคนค่ะ ผู้หญิงหนึ่งผู้ชายสอง ผู้หนึ่งอยู่กรุงเทพผู้หนึ่งก็เสียไปแล้วล่ะ ผู้หญิงเหลือผู้ชายสองคนค่ะ
โอ้เหลือผู้ชายเนาะแม่เนาะอ่าในส่วนหนึ่งอ่าทั้งลูกชายนี่ก็ได้ต่อเติมให้คุณแม่บ่ครับแม่นี่เออเฮือนต่อเติมบ้านพอเพียงเฮาหลังนี่โอ้เนาะแม่เนาะ
ค่ะ ต่อเติมบ้าน ค่ะ เฮ็ด เพิ่นมาซอยให้ก็เลยเฮ็ดต่ออีก
อืมครับแม่ครับอ่าสำหรับอ่าถ้ามีโอกาสลงมาในอันโครงการนี้อันคุณแม่มีรู้สึกว่าจังไดครับอ่าที่ทางทางการโครงการบ้านพอเพียงจังหวัดอำนาจเจริญเฮานี่เพิ่นมาเฮ็ดมาสร้างแม่ได้มีโอกาสแม่รู้สึกว่าจังไดครับที่ได้นี่ครับแม่
ค่ะ รู้สึกว่าภูมิใจมากๆเลยค่ะ ดีใจ
ครับแม่
มีหม้องอยู่หม้องเซา
อืมภูมิใจดีใจเนาะแม่เนาะครับครับเออถึงว่ามันบ่ใหญ่ก็ถือว่าอบอุ่นเนาะครับแม่เนาะ
จ้า คิดว่าคันผู้ใดได้จั่งซี้ก็ภูมิใจหลายหลายเด้อ
ครับแม่ครับ
ว่าเพิ่นมาเฮ็ดให้มันก็ดี ภูมิใจหลายหลาย
อืม
ขอบคุณหลายหลายเด้อค้่ะ
โอ ครับแม่ครับครับแม่ครับ ครับแม่ครับอ่ะตอนนี้ก็มายืนอยู่กับผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่อาคม นะครับผู้ใหญ่อาคมแก้วขาวเจ้าของพื้นที่เพิ่น นะครับอ่าผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองดินดำหมู่สาม ครับตอนนี้ก็ได้มาฮอดเฮือน คุณแม่น้อย อ่ามารีรัตน์แล้วนะครับ
จ้า
ที่เพิ่นได้ บ้านพอเพียงนะครับมาเฮ็ดมาซ่อมมาสร้าง ให้คุณแม่เพิ่นนะครับจนแล้วเสร็จ อ่าอยู่บ้านหนองดินดำเป็นหลังที่สองนะครับ หมู่ที่สาม โดยก็มีท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับเพิ่นก็มาเป็นสักขีพยานนำนะครับแม่ครับคุณแม่ซื้อหยังน้อเว้าอีกครั้งหนึ่งครับ
คุณแม่ชื่อแม่น้อยมะลีรัตน์
อันคุณแม่อยู่นำกันจักคนน้อครับอยู่เฮือนคุณแม่นี่
โอ้ย แม่อยู่ผู้เดียวบ้านนี่หลานเราหัวก็มาเบิ่งเหียนนี่ล่ะ
ครับบ่แม่อ่าคุณแม่รู้สึกเป็นจังไหนน้อครับอ่าในความอัน
ดีใจ
ในใจของแม่โอ้บ่ครับแม่
ดีใจ ดีใจหลาย ขอบคุณหลาย
ครับ
ๆ จ้า ดีเบิดทุกคน
ครับนี่คือความ ระบายความในใจของคุณแม่เพิ่นนะครับ
เออ ที่นำมาให้
เออเพิ่นสิเออ
แม่ขึ้นเฮียนบ่ได้
โอ
แล้วเลยได้น้อนตาราง
โอ้บอกครับแม่ครับ
เออดีใจ จนว่าบอกบ่ถือดีใจหลายเออผู้ใหญ่นี่ก็ดีใจ
โอ้ เนาะครับแม่เนาะโอ้เออผมก็ดีใจครับแม่ครับเออ
เป็นผู้นำมาให้ผู้ใหญ่นี่ก็ดีใจ
ครับโอ้ครับแม่
โอ้
ครับแม่ครับโอ้แม่แม่นะครับแม่เพิ่นยกโป้เลยครับเพิ่นแสดงความ
ย ดีใจหลาย
คุณนี่ครับ นี่คือการแสดงออกของคุณแม่เพิ่นนะครับแม่เพิ่นดีใจหลายบัดที่นี่นะครับแม่บานแม่ที่ฝากอีหยังอ่าไปถึงทั้งผู้เพิ่นอยู่ทางในหรือว่าทั้งอ่าอ่าสภาองค์กรชุมชนจังหวัดเฮาอยู่มาแม่บ้านพอเพียง
เออ